มีกระแสเกี่ยวกับลิซ่าแบล็คพิงค์นักร้องเคป๊อปคนไทยที่อาจจะถูกระงับบัญชีในสื่อสังคมออนไลน์เว่ยป๋อของจีนนะคะหลังจากที่ไปแสดงโชว์คาบาเร่ในปารีสเรื่องนี้ทำให้หลายๆฝ่ายตั้งคำถามต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์ เทพวงศ์ค่ะ
บัญชีนี้ละเมิดกฎหมาย ข้อบังคับ และข้อตกลงชุมชน คือข้อความที่ปรากฏในหน้าบัญชีของลิซ่าบนแพลตฟอร์มเว่ยป๋อโซเชียลมีเดียจีน ชื่อบัญชี lalalisa_m เปลี่ยนเป็นคำว่า user และตัวเลข ขณะที่จำนวนผู้ติดตามกว่า 8 ล้านคนก็หายไป รวมถึงบัญชีของกลุ่มแฟนคลับเธอด้วย เช่นเดียวกับไปตู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้เช่นกัน ขณะเดียวกันพบว่าบัญชีเว่ยป๋อของนักแสดงชาวจีนแองเจล่าเบบี้และจางเจี้ยนนี่ถูกจำกัดการใช้งาน ซึ่งมีรายงานว่าทั้งสองคนไปร่วมชมการแสดงของลิซ่าที่ปารีส เกิดคำถามมากมายจากผู้ใช้โซเชียลชาวจีน เรื่องหนึ่งที่ถูกนำมาเชื่อมโยง คือการที่ลิซ่าขึ้นแสดงบนเวที Crazy Horse การแสดงคาบาเร่โชว์ชื่อดังในกรุงปารีส ที่อ้างว่าเป็นการแสดงที่วาบหวิว เนื่องจากชุดที่ใช้แสดง แม้ชุดของลิซ่าจะมีการปกปิดที่มากกว่านักแสดงคนอื่นๆ แต่ก็มีความเห็นหลายด้านเกิดขึ้นในเว่ยป๋อและไปตู้ เช่นผู้ใช้คนนี้บอกว่าต้องการหลีกเลี่ยงให้ลูกสาวของเธอมองเป็นต้นแบบ ข้อความนี้สื่อถึงความผิดหวังเมื่อรู้ว่ามีการแสดงที่ Crazy Horse โพสต์นี้แสดงความเห็นว่าประเทศจีนค่อนข้างเข้มงวดกับเรื่องเหล่านี้ ความคิดเห็นนี้ระบุว่าความตั้งใจของลิซ่าคือต้องการสัมผัสงานศิลปะ เพราะอะไรถึงจะมองว่าเป็นความงามอย่างหนึ่งไม่ได้
Force yourself to do this. You just
ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับลิซ่าเป็นที่น่าสนใจในจีน
breathe and just stay in the middle.
เนื่องจากเธอ เป็นที่รู้จัก
And maybe just do
ของชาวจีนไม่น้อย
this
รวมทั้ง เคยเป็น mentor ให้
a little bit up so you can do like rolling back,
กับรายการเรียลลิตี้ที่ปั้นศิลปินหน้า ใหม่
but you're still in the middle.
กระแสที่รุนแรงทำให้แบรนด์สินค้าที่ลิซ่าเป็น brand ambassador นำภาพของเธอทั้งหมดออกจากแพลตฟอร์มของจีน แต่ยังคงปรากฏในแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น Facebook และ Instagram เป็นที่น่าสังเกตว่ามาตรการที่เข้มงวดของทางการจีนทำให้มีการควบคุมเนื้อหาเหล่านี้ที่เกี่ยวกับเธอหรือไม่ รวมถึงแบรนด์ที่ต้องการลดผลกระทบ เนื่องจากจีนเป็นตลาดสำคัญสำหรับสินค้าชื่อดังระดับโลก อย่างไรก็ตามแฟนคลับกำลังยื่นเรื่องเพื่อกู้คืนบัญชีของศิลปินดังให้กลับมา ลิซ่าหรือลลิสามโนบาล เป็นศิลปินเคป๊อปชาวไทยที่โด่งดังในฐานะหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink วงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีความนิยมจากแฟนๆ อย่างรวดเร็ว มียอดชมมิวสิกวิดีโอหลายล้านครั้ง ผู้ชมคอนเสิร์ตเต็มพื้นที่ทุกรอบ รวมทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ในการเป็นศิลปิน ลิซ่ายังมีผลงานเดี่ยว ซึ่งเป็นที่สนใจอย่างมากตั้งแต่ปล่อยงานเพลง นอกจากนี้ยังดึงดูดให้แบรนด์ดังระดับโลก เชิญให้เป็น brand ambassador กลายเป็นแม่เหล็กให้สินค้าเหล่านั้นมียอดขายพุ่งสูงขึ้น ความเคลื่อนไหวของลิซ่ายังสร้างกระแสให้ทั่วโลกสนใจประเทศไทย เช่นการพูดถึงลูกชิ้นยืนกินที่จังหวัดบุรีรัมย์ การแต่งตัวมาเที่ยวชมวัดในอยุธยา โรตีสายไหม หรือการดื่มนมกล่องยี่ห้อหนึ่ง ส่งผลให้ยอดขายสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังมีการโพสต์หรือพูดถึงบนโซเชียลของเธอ ส่วนหนึ่งมาจากผู้ติดตามใน Instagram มากถึง 98 ล้านคน ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจาก YG Entertainment บริษัทต้นสังกัด ท่ามกลางกระแสความไม่ชัดเจนว่าลิซ่าจะต่อสัญญากับบริษัทหรือไม่ จากสัญญาเดิมสิ้นสุดลง อีกด้านกลับสะท้อนว่าเพราะเหตุใดการถกเถียงเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่โซเชียลของจีน และยังมีมุมที่มองว่านี่เป็นการแสดงศิลปะทางตะวันตก ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน